สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ดอยอินทนนท์ค่ะ ซึ่งเรามั่นใจว่าทุกคนจะต้องรู้จักดอยนี้ดี เพราะว่าเป็นดอยที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทย เสร็จแล้วเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่พระมหาธาตุนพพลภูมิสิริ ก็คือตั้งอยู่บนดอยเหมือนกัน ต้องบอกเลยว่าเป็นการเดินทางที่แบบว่าสวยจริงๆค่ะ เพราะว่าตอนที่เราไปคือแบบมันไม่มีคนเลย เราถ่ายถนนหนทางมาเป็นอะไรที่แบบดีงามมากๆ ก็เดี๋ยวระหว่างทางจะเป็นยังไง ไว้ไปรอติดตามกันเลยนะคะ และระหว่างทางที่เรากำลังไปดอยอินทนนท์นะคะ แล้วก็ได้ขับผ่านร้านนี้ค่ะ เป็นร้านมักคาเฟ่แอนด์บิสโทรค่ะ คือเป็นร้านที่เราตั้งใจที่จะมาอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่งรู้ว่า อ๋อ มันอยู่ใกล้กับดอยอินทนนท์เนาะ เราก็เลยเหมือนกับกลับรถมาแวะก่อน ก็จะเป็นร้านที่แบบว่าคาเฟ่น่ารักจริงๆค่ะ คือแบบค่อนข้างให้จะร่มรื่นธรรมชาติอะ อย่างที่เห็นในวิดีโอเลยค่ะ ก็คือน่ารักมาก ถ้าเกิดใครมีโอกาสผ่านก็เราว่าแวะลองชิมกาแฟเค้กอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าไปถ่ายรูปมาก็โอเคเลย และตอนนี้นะคะเราก็ได้ขึ้นมาถึงตรงกิ่วแม่ปานค่ะ ที่แบบว่าคนนิยมมาเทควิวกันตรงนี้เนาะ คือถ่ายรูปตรงถนนอะไรประมาณเนี้ย ต้องบอกเลยว่าคือไม่มีคนแล้วมันสวยมากๆ เราก็เลยได้ถ่ายรูปแบบน่ารักน่ารักกิ๊บเก๋ไปเลยทีเดียว ก็เห็นไหมทุกคน บรรยากาศดีเนาะ ขึ้นมาบนนี้ต้องบอกเลยว่าหนาวนะคะ ข้างล่างคือแบบว่าใส่สายเดี่ยว แขนกุด ขึ้นมาข้างบนหยิบเสื้อหนาวแทบจะไม่ทันเลยจ้า ก็ตอนนี้นะคะ ก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถึงจุดหมายของเรา นั่นก็คือตรงที่มีป้ายจุดสูงสุดของแดนสยามนั่นเอง และแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดที่สูงที่สุดนะคะ ที่มันจะมีป้ายเขียนว่าสูงสุดแดนสยามอะไรประมาณนี้ เขาก็เนี่ยจะมีทางบอกว่าแบบว่าต้องเดินขึ้นไปทางไหนอะไรยังไง มีที่จอดรถประมาณนึงเลยค่ะ ก็เนี่ยเห็นไหม เขาก็จะมีป้ายบอกต้องเดินไปยังไง จะเจอกับอะไรบ้าง ก็ไว้เราไปเดินพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะ เราก็คือใส่เดี่ยวข้างล่างเชียงใหม่เลย แต่พอขึ้นมาบนนี้ เราก็ใส่เสื้อหนาวเพราะว่าหนาว
ลมเย็น
หอบ
หอบ
เหนื่อยละเดินอยู่สามก้าวเหนื่อยละ อ๋อถึงแล้วนี่นะอ๋อสั้นนี่นะ
ใช่
จำไม่ได้ไม่ได้มานาน เรามาอยู่กันที่ดอยอินทนนท์ค่ะ เรามาถ่ายป้ายศูนย์สุดแดนสยามนั่นเอง สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ ยอดเขา ดอยอินทนนท์นั่นเองก็คืออยู่จุดสูงที่สุดในประเทศไทย ตอนนี้อยู่ในระดับ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ สองพันห้าร้อย เมตรนะคะ ก็อากาศข้างบนหนาวเมื่อกี้จับได้ประมาณ สิบเจ็ด องศา ก็เย็นกว่าข้างล่างเยอะเลยอ่ะก็คือข้างล่างเมื่อกี้ก็คือใส่สายเดี่ยวใช่ปะขึ้นมาก็คือใส่เสื้อหนาวอย่างทันทีทันใด ก็วันนี้คนน้อยมากค่ะแบบ น้อยจริงๆจากปกติที่มาเมื่อก่อนก็คือแบบแย่งกันถ่ายรูปตรงนี้แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีเลยค่ะ ข้างบนก็ร่มรื่นแบบว่าเย็นๆแล้วก็แบบว่าเอ่มมีเหมือนกับน้ำค้างเหรอเพราะอากาศมันเย็นมากเนาะมันก็ชื้นๆสวยค่ะสวย ก็เป็นจุดที่สูงที่สุดแห่งแดนสยามของเรานั่นเองโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปดูข้างบนอีกว่าเป็นยังไงซึ่งจริงๆเดินจากข้างล่างขึ้นมาตรงเนี้ยแค่นิดเดียวจริงๆแบบนิดจริงๆ โอเคไปกันค่ะทุกคน อย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นพระสถูปที่ตั้งอยู่บนยอดดอยหลวงโดยตรงนี้ก็ได้เก็บพระอัฐิส่วนหนึ่งของกษัตริย์นามว่าพระเจ้าอินทวิชยานนท์ที่ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่และทรงห่วงใยป่าทางภาคเหนือจะเห็นได้ว่าชื่อของท่านได้ถูกตั้งเป็นชื่อดอยนั่นก็คือดอยอินทนนท์นั่นเอง และก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะจะเห็นได้ว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นและธรรมชาติมากๆเลยเพราะว่าแบบข้างบนเนี้ยมันค่อนข้างชื้นนะแบบมันแบบมีหมอกอ่ะมันไอน้ำเพราะแบบมันเย็นอ่ะเพราะฉะนั้นแบบมันก็เลยจะแบบมีสีเขียวๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งตรงนี้นะคะที่เราเห็นกันมันก็คือเหมือนกับเขาทำเพื่อเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะถ้าเกิดเข้าใจไม่ผิดมันก็จะเป็นทางยาวเลยอะแต่ว่าเราไม่เคยเดินไปถึงปลายทางกันนะคะว่าว่าแบบจะไปโผล่ที่ตรงไหนเราเดินแค่แบบต้นต้นทางเนาะเพราะแบบค่อนข้างที่จะรู้สึกต้องใช้เวลาเหมือนกันนะถ้าเกิดใครมีเวลาว่างแล้วอะก็เดินสำรวจเล่นๆดูก็ได้อาจจะแบบมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจเช่นพันไม้อะไรต่างๆนานาก็เป็นไปได้เนาะ
สวยมาก ว้าว หนาวมากทุกคน ประมาณสิบองศาหน่อยๆได้ ก่อนเดี๋ยว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงจุดกิ่วแม่ปานแล้ว นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สวยที่สุดแล้วแหละ ตรงข้ามกับกิ่วแม่ปาน นี่ตรงนี้ ไม่มีคนเลยจ้า ฟิน เดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างๆนะจ๊ะ
นี่ค่ะมุมยอดฮิตที่คนชอบมาถ่ายรูปกันตรงกำแพง ต้องบอกเลยว่ามองไปแล้วสวยมากๆ สมัยก่อนที่เรามาใช่ไหม ต้นไม้จะยังไม่สูงเท่านี้ ตอนนี้ต้นไม้สูงแล้วก็อาจจะบางนิดนึง แต่ก็แบบยังสวยอยู่ดีเนาะ
นี่ น่ารัก สวยที่สุดดอกไม้โอ้ดอก
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่พระมหาธาตุนพเมธินีดล และพระมหาธาตุนพพลภูมิสิริ ซึ่งก็ตั้งอยู่บนดอยอินทนนท์เช่นเดียวกัน พระมหาธาตุทั้งสององค์นี้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูป โดยพระมหาธาตุนพเมธินีดลนั้น องค์จะเป็นสีน้ำตาล ส่วนพระมหาธาตุนพพลภูมิสิริ องค์จะเป็นสีม่วงอมชมพู ขึ้นมาบนนี้แล้ว เราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของดอยอินทนนท์โดยรอบได้อย่างเต็มตาเลยทีเดียว เพราะว่าแบบอยู่สูงใกล้ท้องฟ้ามากๆ แล้วก้อนเมฆวันนี้ก็คือสวยจริง นอกจากวิวทิวทัศน์ข้างบนนี้ที่สวยแล้ว ข้างบนก็ยังปลูกดอกไม้ได้แบบสวยว้าวมากๆ คือขึ้นมาบนนี้แล้วเป็นอะไรที่แบบว่าตะการตาจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวพร้อมๆกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาจากยอดดอยอินทนนท์แล้วก็ลงมาตรงที่แบบว่าเป็นกองทัพบกที่แบบว่ามีมีพระธาตุคิดว่าอันนี้มีสองพระธาตุค่าเข้าคนละสี่สิบบาทผู้ใหญ่เนาะค่าเข้าสี่สิบบาทขึ้นมาแล้วก็ท้องฟ้าคือใกล้แค่เอื้อมมากๆอันนี้อีกหนึ่งพระธาตุหนึ่งอากาศเย็นสดชื่นเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเป็นไงเนาะ
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเป็นฝั่งของพระมหาธาตุนพเมธินีดลนั่นเองค่ะ ก็ข้างบนนั้นบอกเลยว่าวิวสวยมากๆเลยนะคะ ไปแบบดูวิวข้างบนบรรยากาศคือท้องฟ้าอากาศดีงามมาก ไว้ไปรอดูกันค่ะ และนี่แหละค่ะทุกคนเราขึ้นมาถึงแล้วก็จะเป็นวิวประมาณนี้เลย ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ คือแบบว่าสามารถมองเห็นวิวได้มากจริงๆอ่ะแบบท้องฟ้าก็สวยอย่างที่เราบอกไป ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเที่ยวในวันนี้ของเรา ส่วนพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ดอยสุเทพ วัดอุโมงค์และร้านอาหารชื่อดังในเชียงใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ดูกันจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ขอบคุณค่ะ